สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อ๋อยการเกษตรก็จะมา ถอนต้นผักออกจากกระถางโฟมที่ผมปลูกต้นหอมเลยไว้ครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2566 ครับ วันหยุดก็ จะมาถอนผัก ผักนี้ชื่อว่าผักหมนะครับ หอหีบมอม้าอ่านว่าผักหมครับผมก็คือเป็นผัก ที่เกิดอยู่ในพื้นถิ่นของบ้านเราตั้งนานแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีพันธุ์ที่เป็นสีแดง สีขาว สีเขียว สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มีเมล็ดพันธุ์มาขาย ซึ่งตรงนั้นเป็นผักต่างประเทศนะครับ ก็จะ มีชื่อว่าผักโขมก็คือสระโอขอไข่มอม้าอ่านว่าผักโขม ซึ่ง ดูลักษณะแล้ว น่าจะเป็นสายพันธุ์ลักษณะเดียวกันกับผักโขมบ้านเรานะครับ วันนี้ก็จะมาถอนครับผม แต่ว่าพอดีว่าต้นผักโขมเนี่ยครับมันติดมากับกองปุ๋ยหมัก พอเอามาปลูกต้นหอมแบ่งหอมเลยอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีต้นหญ้าแล้วก็ต้นผักเนี่ยติดมาด้วย ผมก็ถอนต้นหญ้าออกไปอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าผักเนี่ยผมไม่ได้ถอนออก วันนี้ถ้าจะมาถอนนะครับ พอดีรากมันอยู่ลึกแล้ว ผมก็จะใช้วิธีการ เอากรรไกรตัดนะครับ ตัดให้ติดดินเลยครับผม แล้วก็ ส่วนนี้ ที่เป็นต้นผักเนี่ยครับ ผมก็จะเก็บไว้ไปทำกับข้าวนะครับ ตัดเลยครับผม ถ้าจะถอนก็เดี๋ยวจะไปทำให้ รากที่เขาลงลึกแล้วนะครับ ไปทำความเสียหายให้กับต้นผักของเรานะครับ มีจะถอนออกทั้งหมดเลยครับผมที่เป็นผักขมนะครับ ใส่จะห่อใบตองไว้นะครับ เพื่อให้มัน สดอยู่ตลอดนะครับห่อใบตองแล้วก็จะเอาเก็บไปใส่ตู้เย็น ส่วนที่เป็นต้นหญ้า ต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็จะถอนออก ก็ต้องค่อยๆทำครับ เดี๋ยวมันจะทำให้ ต้นหอมเลยของเราช้ำนะครับ เดี๋ยวจะทำให้การเติบโตของเขาชะงักนะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งกระถาง หอมเลยนี้ผมเอามาจากบ้านมาจากจังหวัดชัยภูมิก็มาปลูกไว้ในกระถางปลูกนี้ รากเขียวละต้นเขียวแล้วก็รากขาวขึ้นเต็มเลยครับ คือ วัสดุที่ใช้ในการปลูกก็มีดิน ที่เป็นดินที่ผมได้ปรุงได้หมักไว้อยู่แล้ว แล้วก็เอามาใส่กับปุ๋ยหมัก ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ เพื่อให้ไม่ใช้เวลานานในวันนี้นะครับ ส่วนที่จะเก็บไว้กินก็ เท่านี้ครับเพียงพอแล้วสำหรับครอบครัวเล็กๆแล้วก็จะยังไม่ล้างน้ำวันนี้นะครับ จะยังไม่ล้างน้ำวันนี้ พอได้อย่างนี้แล้วผมก็จะจัดการ ห่อในใบตองครับ ห่อยังไงเอ่ย ห่อใบตองอย่างนี้ มันจะเหี่ยวๆแล้วต้องรีบเพราะว่าแดดมันร้อนครับผม ห่อใบตอง มัด เดี๋ยวหาเชือกมัด แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ครับ เดี๋ยวขอเอาไปใส่ตู้เย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผักมันจะเหี่ยว มาแล้วครับกลับมาแล้ว หญ้าต้นถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้ครับ แนะนำว่าถอนหญ้าออกจากกระถางหรือแปลงผัก แนะนำว่าให้ถอนตั้งแต่ต้นเล็กๆอย่างนี้แหละเพราะว่าจะถอนง่ายนะครับ ถ้าต้นมันยาวแล้วรากมันจะลึกนะครับ เนี่ยครับยกเปรียบเทียบดู หญ้าชนิดเดียวกันหรือต้นผักหมชนิดเดียวกันเนี่ย ต้นเล็กๆเท่านี้รากมันก็จะตื้นใช่ไหมครับถ้าต้นยาวรากมันก็จะลึกแล้วก็แผ่ออกกว้าง เวลาเราถอนมันก็จะทำให้ รากของต้นผักนะครับมันช้ำหรือว่าอาจจะขาด ถ้าต้นยาวก็ต้องใช้วิธีเอากรรไกรนะครับ กรรไกรตัดให้ชิดกับโคนให้ชิดกับดินเลยครับ ชิดกับดินตัดออก ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้เราสามารถถอนได้เลยเพราะว่ารากเขายังไม่แผ่กว้างรากยังไม่ลึกนะครับ แนะนำว่าให้ตัดตั้งแต่ให้ถอนตั้งแต่รากสั้นๆต้นสั้นๆแบบนี้ ที่ผมเอาไว้ยาวถึงขนาดนี้ก็เพราะว่าหนึ่ง ต้องการจะเอาไว้ถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันสองก็คือ เวลาที่กว่าที่ผมจะมาถ่ายคลิปได้มันต้องผ่านไป เป็นวันหยุดก็คือวันอาทิตย์อย่างนี้ครับวันธรรมดาผมไม่สามารถถ่ายคลิปได้เพราะว่าไปทำงานกลับถึงบ้านมันก็มืดแล้วนะครับก็เลยปล่อยโล่งเลยมา1 สัปดาห์ก็ยาวเป็นอย่างนี้เลยครับ วันนี้ก็ได้เวลามาจัดการนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม แต่ว่าดูแล้ว กระถางที่อยู่ในครับอย่าง3กระถางในเนี่ย1 2 3เนี่ยครับ ผักก็โตช้าหนำซ้ำจะมีอาการคล้ายๆก็จะหดๆลงไปด้วยเหมือนจะเล็กลงเล็กลงเหมือนเขาจะตายครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะมาจากมันอยู่ใกล้กับผนังกำแพง พอได้แสง เนี่ยจะได้เฉพาะช่วงเที่ยงกว่าๆไปถึงบ่ายโมง ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับเขาจะไม่ได้แสงมันก็เลยทำให้ ต้นผักเหล่านี้นะครับมันมีอาการไม่โตนะครับ ผมก็เลยว่า จะเอาไว้ตรงนี้เฉพาะ4กระถางนี่แหละส่วน3กระถางที่ด้านในเนี่ยผมจะย้ายออกไปไว้หน้าบ้านด้านนอกนู้นนะครับ แต่ว่ากระถางขนาดนี้เราเติมดินไปอย่างเงี้ยครับหนักมากครับ นั้นจะยกไม่ได้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการให้ท่านผู้ชมดูว่าถ้าเราไม่สามารถยกกระถางที่เติมดินเข้าไปได้เราจะทำยังไงนะครับมาติดตามกันครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอเก็บหญ้าส่วนนี้ก่อนครับ เก็บหญ้าเอาไว้ตากที่อื่น ตากให้มันแห้ง เวลามันย่อยสลายมันจะได้ไวนะครับ เอาตากไว้บริเวณมุมนี้แล้วกันครับ ให้แห้งก่อนตรงนี้ กระถางนี้ผมจะย้ายไปหน้าบ้านนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อกี้คือจะไปยกอย่างนี้ครับ หนักมากครับยกไม่ได้เดี๋ยวหลังจะยกเดี๋ยวหมอนรองกระดูกมันจะเคลื่อนนะครับอันนี้ ทำไม่ได้ก็เลยจะแนะนำอย่างนี้ครับ วิธีการคือ เรามีกระสอบปุ๋ยอย่างนี้ครับ เรามีกระสอบปุ๋ยก็ จะ ใช้กระสอบปุ๋ยนี่แหละครับเป็นตัวลากตัวดึงนะครับ ขยับเข้ามาอีกสักหน่อยนะครับ เข้ามาอีกสักหน่อยแล้วก็เอากระสอบปุ๋ย เป็นตัวดึง ตะแคง แล้วก็เอากระสอบปุ๋ย เข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้เอาเข้าไปแล้วก็ ดึงออกมาง่ายไหมครับ ตะแคงอีกครับ ตะแคงอีกเอาเข้าไปให้ชิดให้ถึงขอบกระถางอีกด้านนี้เลยครับก็คือให้เข้าไปชิด ขอบหมดเลยแล้วก็วางปุ๊บ พอวางลงมาก็ จัดการ ขยับ ให้เข้ามาอยู่ตรงกลางครับโอ้โอ้ตัวอะไรตะขาบหรือเปล่า ตัวตะขาบครับยังดีที่ใส่ถุงมือ การทำไร่ทำสวนถ้าไม่สวมถุงมือ เวลามีแมลงมีพิษนะครับแต่งตัวไม่เรียบร้อยรองเท้าไม่ใส่ ถุงมือไม่สวมนะครับ ถ้ามีสัตว์มีพิษหรือว่าแมลงมีพิษนะครับ มาโดนมือโดนผิวเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกัดนะครับฉะนั้นแนะนำว่าให้สวมถุงมือถุงเท้าให้เรียบร้อยนะครับ พยายามแต่งตัวให้รัดกุมครับ จัดมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็จะดึงนะครับ ก็จะดึงแบบนี้ครับ โดยที่เราไม่ต้องยกเลยครับ ง่ายไหมครับ
ง่ายๆเลยครับผม มาแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยครับผม ทั้ง3กระถางย้ายจากรั้วฝั่งนู้นมาเข้าที่ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว เวลาแสงแดดมาจากทิศตะวันออกตอนเช้าด้านขวามือของผม ทั้ง3กระถางก็จะได้แสงรวมทั้งตั้งแต่เที่ยงไปถึงบ่ายถึงเย็นก็จะได้แสงมาตลอด มาดูกันว่า3กระถางนี้การเติบโตจะแตกต่างจากเดิมที่เคยอยู่ติดรั้วมุมนู้นไหมครับ ส่วนที่เหลือผมก็จะยังไว้ที่เดิม เพราะว่าดูแล้วเขาก็เติบโตได้ตามปกตินะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์เขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจช่องอ๋อยการเกษตรด้วยนะครับ ยังไงก็ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ